พี่น้องวันนี้เราเพิ่งเลิกงานนะครับผมมากินเนื้อย่างแบบจับจุดแห้งมือนี่พี่น้องอยู่ชลบุรีพี่น้องวันนี้เรา เล่นคอนเสิร์ตเสร็จเมื่อกี้นี้ก็แบบว่า
ร้านตั้ม
แฟนคลับเพื่อนเป็นเจ้าของร้านเนื้อย่าง
มีทุก สาขา
ไปเคาะรถบ้านเอาน้ำจิ้มมาฝากกันอุ้ยข่อยก็จะกินเนื้อย่างพอดีแต่เชื่อไหมว่าฉันไม่รู้ว่า มีคนเนื้อย่างมาคนขายเนื้อย่างไปดูเด้บ่รู้เด้กำลังคุยไปมาว่าอุ้ยเขาจอดกินเนื้อย่างบ่คืออยากเนื้อย่างหอมมุกด่างสินะชื่อมุกด่างนะ พ่อข้าวพันยางมาก
แต่ว่าที่นี่ครับแต่ว่า
ไปกินเนื้อย่างบอสั่นไปว่าตัวนี้สั่นไปนั่นแหละกันน้ำกลุ่มพันมากกับมาเลยพี่น้องก็มากินเนื้อย่างอยู่นี่เลยนะครับเพิ่นเปิดร้านเพิ่นปิดแล้วเด้ปิดร้านไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็กลับมาเปิดรอบนึงเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หิวเนื้อย่างก็เลยมากิน จอดไม่บอกจอดหาร้านยังหมากดี เอานี่ด้วยเราลงบอกแล้วมากินต้มผักอยู่ กินแบบมากินแบบงงๆแล้ววันนี้แบบเซอร์ไพรส์แบบตัวเองมาก เออถ่ายมันเปิดต่อกันพี่น้อง ร้านตั้มหมูกระย่างตั้มหมูย่าง แต่น้ำจิ้มนางแอบเหมือนมุกดาอยู่นะสีสันน่า เลือดอยู่ แต่ว่าบอกลองลองมาอยู่ บอกน้ำมาอยู่แค่นั้นลองพ่อเด้อ
ร้านตั้มมีทั้งหมด10สาขา
10 สาขาบอกปาด
ครับ อยู่
อันนี้สาขา
อยู่ไสเนี่ย
ละแวกศรีราชาบ่อวินเครือสหพัฒน์แถวบึงหมดครับ
อันนี้สาขาอะไร เจ้าความหมูกระทะตัวนี้
ปิดร้านไปเบิ่งหมอลำเสือติ
ปกติเป็นกี่โมงเนี่ย
โอ้ยปกติก็เป็น4 ทุ่มนะครับแต่ว่าอยากดูหมอลำได้เลยให้ลูกค้าออกอยู่เลย
4 ทุ่มครับผม
ได้ลูกค้า
ลูกค้าเวียนเทียนมา
ในลูกค้านี้สิจะเบิ่งหมอลำมาทำพี่น้อง
เวียนเทียนมาไม่ได้กินหมูครับไล่นี้หมด
นะ FC น่ารัก
โอ้ย FC ผู้อยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ป๊าด
อุ้ย
บ่เคย
พูดหน่อยแล้วจ้าแต่ว่ากินปลาไหล
คอมเมนต์บ่เคยนั่นแต่ว่าติดตามตลอด
FC นะ
อันนี้ของเจ๊อ๋อย
อัน FC เจ๊ไหวบ่เนี่ย
เจ๊อ๋อยยำแซ่บ
อุ้ยหมูกระทะแบบเตาแก๊สเป็นมือนี่พี่น้องเอ้า ซิมบ่
เอาไปให้คุณละเอา
เดี๋ยว บื้อถ้วยใหญ่แท้ ให้กินเรือ เมื่อคืนหนึ่งกะตีหน่อย มือหนึ่งกะตีไง
คุณพี่ปันให้นักร้อง
เออ ส่งเข้าไปให้ตำนายส่งให้ตำนายก็ได้
เดี๋ยวมีรถนักร้องตามมาด้วยค่ะ เดี๋ยวมีรถนักร้อง
มีนักร้องตามมาอีกได้อยู่บอกไปอยู่บอก
ได้ได้
ได้
ได้
ไว้
ร้านตำหมูย่างสาขา3มันมาคำเนี่ย
กันให้
ใช่
อยู่ศรีราชาปิด4 ทุ่มนะครับใครมาผ่านมาก็มากินได้ เสียงก็แหบแล้วพี่น้อง เสียงคือแหบมือนี่นอนหลายบอก ใช่ไหม
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนหรือบ่ได้นอน
นอนหลายเป็นสั่น
นอนเยอะเกินไปเพราะว่า ขึ้นรถมาก็หลับถึงงานเลยไม่เคยเป็นอย่างนี้แต่วันนี้เป็น ครั้งแรก อุ้ยน้ำจิ้มแบบได้มากนะที่ดูสีสันน้ำจิ้มหอม เบื่อ ได้นะ น้ำจิ้มแอบได้
น้ำอะไรดีครับเป๊ปซี่หรือว่าน้ำเป๊ปซี่
ผมเอาเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ครับคุณแม่เอาน้ำเปล่า
หนูเอาขวดเลยจ้ะหนูเอาขวดเลย
เจ๊เพื่อนพวกกินอารมณ์ครับ ส่งแบบเพื่อนได้แล้วล่ะ
ส่งให้ตอมเดี๋ยวส่งน้ำพี่ตามหนึ่งตอมส่งให้น้ำตาลก็ได้ แล้วจะส่งให้น้ำตาล
เนื้อมีทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้ง
อันนี้เขาเป็นแบบเป็นชุดใช่ไหมเป็นบุฟเฟ่ต์เป็นชุด
อีสาน
ใช่ครับ
เนาะ
นี่คือเป็นชุด
เป็นชุดครับไม่ใช่
เป็นชุด
หรือจะส่งให้น้ำตาล
ชุดเริ่มต้น200พี่น้อง ผู้มุ่นกับมีตัวนี้
มากินโซจูป่ะพ่อ
จ้า
ฮะ
ฮะ
ใส่จุ
ซอยจุ
โซจู
โซจูโซจู
โอ้ยขาด
เด็ก
เปิดแต่โบราณเนาะใส่จุ
ผักแน่นมาก อันนี้ชุดไหนเนี่ยเวลาเขาขายชุดอะไรครับเรียกเนี่ยชุดใหญ่ป่ะเนี่ย
300 300ครับ
ชุดโอ้ชุดอ๋อชุดกลาง
โอ้ 300อะไรอยู่เนี่ย
300ด้วยเนี่ยแล้วได้ผักแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้300ใช่ไหมชุดนี้
ใช่ค่ะ
โอ้
เลิศ กูได้บักหลายเลยพี่น้อง
ได้หลายอยู่ได้300หลายค่ะก็เยอะอยู่นะ
กูได้เยอะนะได้เยอะมาก
เยอะดูสิไม่มีทะเลด้วย ถ้ามีไข่2ลูก
รูปนี้เหรอ
อันนี้ชุด300ก็คือมันมี300 400
ซิมย่ำเจออยค่ะ
ชิมดู ชิมดูดู อุ้ยคุณอยากนะยามมึงได้กินดีๆว่าสมอยากสมหวังดีว่าพี่น้องมึงนี่
ลาบปาก
แต่ไม่รู้นะว่าเพื่อนจะเอาน้ำจิ้มยังไม่ให้ฉันบ้งหูคุยไปว่าเอ้า คืออยากกินเนื้อย่างเนาะเนื้อย่างกำลังยิงให้มาคือจะมีร้านเปิดย่ำนี่มีรู้อยู่บ้านนะ พูดปั๊บได้กินเลย พูดถึงอะไรได้เกียรตินั้นพูดถึงเงินบ้างสิ จะได้เงิน
โอ้ยอยากได้เงิน10 ล้านได้เลย
12,000มาเลยทันทีเมื่อก่อนหน้าบ้าน
โอ้ ยังเลือก10 ล้าน
<laughs> เดี๋ยวไปซื้อกันเด้อนี่แพงอ่ะ
ตัวใดล่ะไม่ใช่บ้าน โทษด้วยครับ
อุ้ยมันสิออกอันนี้เด้อมันสิออกในบ้าน
มีเจ้าของร้านนะคะ
เพื่อนไหม บ้านหลังนี้ล่ะ
เดี๋ยวเปิดแก้นให้นะจ๊ะ
ชิมมันก่อน
เดี๋ยวจะมีนักร้องไป
เปรี้ยวเผ็ด
เก็บติ๊บอย่างเดียว
สู้ไป
อุ้ยกระทะแอบได้
วันระวังนะ
กระทะมันคืออย่างแท้
ตักกินเยอะเลยว่าพวกนี้คนเล่นเลยนักร้องเปิด
ยังก่อน
ตกมา
นานไหนจนแตกจนหมด
อันนี้เป็นอะไรบ้างครับ
ยำอร่อย อันนี้เดี๋ยวให้เปิดก็ได้ครับ
เดี๋ยวเพิ่นมาสักก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้ครับ
ป๊าด
จัดเต็มมาก
ให้เพิ่นเบรกสักก่อนนะช่วยกันยังว่า
อย่าฝากมาหลายด้วยจ้ามันหลายละจ้า เป็นเปิดร้านในห้องได้ด้วยพี่น้อง
ตอนแรกเพิ่นปิดเพิ่นนั่นอ้อมผ่าสแลนมาย่างดิสุดฤทธิ์
ไม่ลูกค้านี้ดิ
ห้องเปิดแก้วไป
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว ความมันได้เนาะดวงมันจะได้กิน
ปิดร้านเข้าไปเบิ่งหมอลำดูยามาลั่น
มึงขึ้นบ่ได้ไปที
ขึ้นไปอยู่ครับแต่ว่าคนหลายคน
มึงขึ้นนี่เขาจะว่าหาพันกว่าผมคนหลายค่ะ
โอ้มือถือครับคน
เอาน้ำซุปใส่หน่อย
บ่หอดหรอก บ่หอดหรอกคนเต็มหันเนี่ย5,000บ่ ฟังเวทีกัน มันก็โล่งอยู่เลย
ถ้าว่าอันมือนี้ก็หลายอยู่เนาะวันจันทร์เนาะ
มันจัดหลายกัน
วันจันทร์มาเป็นสิบหลายป่ะเนี่ย อร่อยนะ
อร่อย
คุณเจ๊อ๋อยนะ อันนี้ของคุณเจ๊อ๋อย
เดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มก่อนนะ ขอชิมน้ำจิ้มก่อนเพราะนี่เป็นสายน้ำจิ้มเนื้อย่างไง
ร้านตั้มหมูกระทะ
ได้อร่อยน้ำจิ้มอร่อย
มี10 สาขาคิดดูว่า
ปังแค่ไหน
ปังแค่ไหน
10 สาขาปังแค่ไหน
ตั้มหมูกระทะ
เดี๋ยวนาริตะคาเฟ่ต้องมี10 สาขาแล้ว
บอดเพิ่นเปิดอยู่อุดรจะขายดีโดนเนื้อย่างเนื้อย่างอุดรหาหม่องเสียบยากอีหลี
อันไหน ยากไอ้ดี ฉันมีดาดฟ้านะคาเฟ่ฉันมีดาดฟ้านะกินแล้วย่างได้นะ
อืม
สั่นดาดฟ้าได้เพิ่มนี่ดิ
พี่กินท่านเลยล่ะ
ลูกค้าแหม
จริงๆเนื้อย่างน้ำสมบัติพอ
บอกสูไปซื้อ เสียง่ายบอกไปซื้อแต่ว่าดาดฟ้านะคือ คาเฟ่ที่เรานะคือดาดฟ้านะจะมีแบบ ช่วยเช็คอินถ่ายรูปไหมแม่ ตึกสามนะมันสูงดิ
เราจะเห็นอันวิวอุดรเลย
เห็นยูดอน แม่บ่ล่ะโรงแรมข้างหลังบ้านโรงแรมบักสูง
เนื้อย่างตอนตีหนึ่ง
ดวงสมพงษ์มาสิได้กินง่ายพี่น้องเขาจะบ้าง เรือตื่นมาเบิ่งคลิปว่าจะหิวน้ำ
พักนี่พี่
ผักเห็นทิศ เห็นหอม เห็นเค็ม
ตั้ง ไว้กินจะสวยกัน
เออ เอาที่อันนั้นนี่อันนี้หลายอยู่
ป๊าด
300ยังไม่ได้หลายแถ300ไม่ให้หลายแถไปจริงแท้
ไปหนาว
เอาเลย
ที่จะหันมาทางพี่มาทางคนยังไงพี่
เออคนนี้โอเค
มันมาสร้างคือหน่อยเลยจ้า
บอดเพิ่นไปเบิ่งของขวดเดี๋ยวไปเบิ่งหมอลำมาหัน
ใช่การครอบครัว
บอกกับลูซี่อยู่เลย
โอเค
เต็มท้ายกระบะมาหันน่ะ
เลิศ
บอกกับลูซี่เอาลูซี่มันขึ้นมาบอกว่ามันเปิดร้านที่หวัง อ๋อเปิดปิดไปบนเฮา
พริกกระเทียมเติมฟรี
อืม
ส่งรถเขาเราบอก
ไม่อยากว่าให้น้ำตาลแบบ
แต่มือบังเอิญเลยบังเอิญเลย คือถ้าจะอยากกินอะไรอย่างคือตลอดบ้างแต่ผ่านงานไปเลย
มันขึ้นกับไปกินชาบูเนาะ
แต่บะแมนฟิวนี่แม่ คนละฟิว
อยู่ต้ม
ฟิวต้ม ฟิวสั่งหมูมาแกะถาด ไปขึ้นเขาอีก2 ถาด โอ้ยช่วยด้วยขึ้นมา
ขาหน่อยก็สมือตีไปบักหน่อย
อิ่มดีป่ะนี่
บอกอิ่มบ่แม่นอิ่มเก็บไต
ตายขอบคุณหากว่า
น้ำตาลมากไหน พี่หนูลงมาหนูลงไปบ้านเป็นหน้าข้างล่างด้วยทำไมมาสั่นมันมา น้องไหล มึงก็ลงมาสิกูบอกเลยขึ้นไป ไม่ไหวแล้วว่าสั่นมันอยู่นี่แล้วสั่นมันเด้งขึ้นมา โอเคพี่น้องเดี๋ยวรอมันสุกเขาจะมากินในเบิงยั่วๆแต่ว่านี่คือยั่วมากเลยยำตอนนี้ กินยำใส่น้ำจิ้มหมูกระทะยั่วๆ มันง่ายมากนะ
เลิศ